ดีค่ะกลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง มาออกเรืออีกแล้วเด้อค่ะเบิ่งพี่น้องพี่น้องตกปลา เอาเบ็ดลงเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง หัวกะเอาลงเมื่อกี้เด้อจ้าเบิ่งแน่เบิ่งฝรั่ง นี่พี่น้อง อยู่บนแน่ดาลิง โอ้เบิ่งแน่พี่น้องเปิด โอ้ ว้าวว้าวว้าวพี่น้องหัวกะเอาเรืออันเบ็ดลงบ่ถึงนาทีเด้อจ้า มื้อนี้คนตกหลายๆปลากระโดดน้ำเด้อจ้ะ มึงเนี่ย โชว์โชว์ darling โชว์โชว์
You want to hold it?
ฮะ เอ้พี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะ
Cowboy.
ข้าไว้ข้าไว้จ้ะเอาลงมาถึงนาทีเด้อจ้ะตัวมึงใหญ่หนึงโอเคโอเค ขนาดหัวก็ออกมาจากนี่นี่บ้านอยู่นี่เด้อจ้ะหัวก็ออกมาก็เลยล่องเอาเบ็ดลงปลามันกระโดดน้ำเนาะจ้ะ
Make a mess.
พี่น้อง นี่ ตัวแรกแห้งหมานนะจ้ะตัวบังใหญ่หนึ่งตัวแรกแห้งหมานจ้ะลุ้นต่อ ลุ้นต่อ ฝรั่งว่าล่องรากล่องเบิง ปลาคาวายแซ่บด้วยจ้ะปลาคาวายอีกแล้ว พี่น้องวิววิว พี่น้องพี่น้อง นี่ล่องว่าท่านเลยถึงอันนี้ นี่พี่น้อง อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วจ้าอีกแล้วอีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยปลาหลายหลายนี่ นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่เห็นเห็นเห็นบ่จ้านี่นี่จำจำ ปลากระโดด ข้าไว้ข้าไว้คือเก่าจ้า ข้าไว้ พี่น้อง โอ้ฝรั่ง โอ้ว้าวว้าวนี่นี่นี่พี่น้องนี่เย้ ฝรั่ง วิววิวฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง พี่หันมาทางพี่แน่ฝรั่งอยู่เทิร์นลาว ฮะ ฮะ นี่ฝรั่ง โอ้พี่น้องตัว มึงแน่
Right, you want to look again, darling?
เอ๊นี่พี่น้องมึงแน่ตัวใหญ่ๆเห็นบ่ฝรั่งเก่งเนาะ อยู่โฮนอยู่โฮนอยู่โฮอยู่โฮนโช เออ <laughs> เย้ นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นบ่จ้ะอ้าวตัวบักใหญ่หนึ่งโอเคโอเค ดีใจน้ำฝรั่งฝรั่งเพิ่นมักเนาะจ้ะ
ได้
มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ
ว้า
What happened?
Oh,
Cut you. Oh my God.
You all right?
รุ่นต่อไปจ้ะ มื้อนี้ปลาหลายแดดมันดีจ้ะปลามันหลาย ปลากินเหยื่อดี ปลากระโดดน้ำ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้รุ่นอีกแล้วได้รุ่นอีกแล้ว อ่ะ นี่ นี่ ฝรั่ง ได้รุ่นอีกแล้วจ้า โอ้มื้อนี้ปลากินเหยื่อดีดีจ้า พี่น้องป้องไป นี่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 พี่น้องเมืองฝรั่งโยก ฝรั่งโยก มื้อนี้ปลากินเหยื่อดีดีอากาศมันดี เห็นบ่จ้าพี่น้องนี่นี่นี่มาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว อุ้ยสงสัยตัวใหญ่อยู่จ้าพี่น้อง เน็ต อยู่วันเน็ต เน็ตเน็ตนะลิงเน็ตอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ เออโอ้พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ต้องใส่เน็ต นี่ โอ้ยมึงในพี่น้องเบ็ดกงเลยเบ็ดกง เออนี่นี่นี่เห็นบ่จ้ะมันแห้งนี่ นี่ เออ เออเอ๊ะมึงในพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มึงในจ้ะตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ดีคักมื้อนี้มึงเนี่ย พี่น้องป้องปลายปุ๊ดตัวเป็นโลพุ่นเด้อค่ะ
Get the bloody lure.
โอ้ เบิ่งปลาได้จ้ะนั่นน่ะข้างหน้านั่นเห็นอยู่บ่พี่น้อง ที่น้องในหลายนี่คือปลาเด้อจ้ะ
This clicky thing
โอ้พี่น้องมาเบิ่งแน่
I put it down right there.
วู้ พี่น้อง พี่น้องป้องปลายนี่ปลาเด้อนี่ อุ้ยนี่ปลาได้พี่น้องที่มันอันนี้นี่ อุ้ยโอ้ย อุ้ยพี่น้อง ปลาเด้อค่ะเบิ่งในนี่มาเป็นฝูงอยู่พี่น้องป๊าด อุ้ยพี่น้องพี่ ที่บ้านนี่ปลาโอ้ยว้าว อุ้ยพี่น้อง ปลาข้าวไหวจ้าพี่น้อง หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วอุ้ยพี่น้อง โอ้ตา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  อุ้ยบ่อนเป็นจบเจ้าจบเจ้าอยู่พี่น้องอุ้ยถ้าเอาแหวานนี่คือสีแบบเต็มแหเลยจ้า ป๊าดพี่น้อง โอ้ยย้อนไปเมื่อกี้ตัวมึงใหญ่หลุดหนึ่ง นี่นี่นี่กินอีกแล้วจ้าพี่น้องนี่โอ้ยมึงหนูซอยฝรั่งก่อนหนูเอาเน็ตกันเด้อพี่น้องเด้อ darling you want net?
ดิ้งอยู่วันเน็ต ว้ายพี่น้องบ่อนเป็นยุ่มยำยุ่มยาบอยู่ darling you want net you want net
Yeah, big, big.
เออ เนี่ย net net อุ้ยพี่น้องนี่นี่นี่มึงเนี่ยโยนลงไปเมื่อกี้บ่อนเป็นยุ่มย่ำยุ่มย่ำนี่ปลา ว้าด อุ้ยเฮงออกมาไกลเฮงตัวใหญ่โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง ขั้นเบ็ดกง น่าจะตัวใหญ่จ้ะ น่าจะตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยอ่ะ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  โอ้ยอ่ะอยู่อยู่อยู่อ่ะโอเค โอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยเห็นสีรุดมาเนาะโอ้ยพี่น้องเนี่ย อุ้ย บ่อนยุ่มย่ำยุ่มย่ำกับมันมาเป็นฝูงพี่น้อง อุ้ย too big yeah too big อุ้ยพี่น้องตัวนี้โลกลัวหมดเลยจ้ะ โอ้ โอ้ย darling where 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 อุ้ยที่นกหลายๆนี่คือป่า มองได้นกหลาย
You show Pinong.
โอ้ยพี่น้อง
Put my lure down again.
Where where darling you follow darling you follow fish ปาดพี่น้อง
Put it around the back of his neck and squeeze out.
อุ้ย โอ้ยพี่น้อง แหงออกมาไกลแหงตัวใหญ่พี่อู้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาหลายอีหลีครับพี่น้องเพื่อนโอ้ย แหงออกมาไกลแหงหลายคือย้อนลงไปปุ๊บกินเหยื่อปั๊บเลยเด้อ ที่อันบ่อนบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับเมื่อกี้น่ะโอ้ยพี่น้อง โอ้ยถ้าแม่นกล้องซุ่มได้เนาะจ้ะ มึงนี่นี่มึงแน่มึงแน่พี่น้องนี่ นี่ อุ้ยโตนี่โลกลัวได้อจ้ะ เมื่อกี้
Over there.
โอ้ย darling where
Sitting there,
บุ้ย before บุ๊บบับบุ๊บ บ่อนยุ่มย่ำยุ่มย่ำโอ้ยพี่น้องปลาข้าวไว้มันจะมาเป็นหมู่เนาะจ้ะ where darling where โอ้ย โอ้ยพี่น้องอุ้ยเมื่อกี้จน มาเป็นฝูง มองน้องหลายๆน่ะพี่น้องมันก็สิมาเป็นฝูง โอ้ยอยากเห็นนั่นมันโดด ให้พี่น้องเห็นพุ่นพุ่นพุ่นมองพุ่นอีกเด้อจ้ะพี่น้องป้องไป โอ้ยหลายอีหลีหลายอีหลีพี่น้อง นี่นี่พี่น้อง นี่ เอ้ากินแล้วพี่น้องกินแล้ว กินอีกเลยจ้า พี่น้อง กินอีกแล้วกินอีกแล้ว โอ้ กินอีกแล้วพี่น้องกินอีกแล้ว โอ้ยปลาหลายคักพี่น้อง โอ้ผู้น่ะโดดจ้ำปุ๊บจ้ำปุ๊บอยู่พี่น้อง ปลาข้าวไหวเมืองเมืองเมืองนกมันเห็นปลาโดด โอ้ยพี่น้องเห็นนกบ่จ้า Net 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 เนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งฝรั่งโยกเห็นบ่นี่โอ้ยกระโดดจำบึบจำบึบอยู่พี่น้อง
Another big one.
โอ้โห
Does it come?
โอ้หลุดแล้วพี่น้องหลุดแล้ว
No, no, no.
เออไก่โอ้ยพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งหลุดแล้วจ้าโอ้ยพี่ darling you look hook no good ฝรั่งโยกโอ้ blue cod
Blue cod.
พี่น้อง blue cod ตัวน้อยบ่เอาเด้อจ้าปลาคอบ้านเฮาเด้อจ้าปลา blue cod บ้านเฮาเอิ้นปลาคอเนาะจ้ะบ่เอา มันตัวน้อย
Okay.
อ่าฮะโอเค take ไปแล้วบ่เอาจ้ะ
Bye bye.
เออ bye bye
See you when you pick up.
เออมันตัวน้อยจ้ะบ่เอาเดี๋ยวมาถารุ่นต่อ blue cod blue cod น่ะ blue cod เบิ่งแหน่พี่น้องเออตัวใหญ่อยู่จ้าตัวใหญ่จักสิเอาได้หรือบ่ได้ Darling can take no take
No.
เอาบ่ได้จ้าพี่น้องเออ
Baby.
เออมึงแน่ปลาคอบ้านเฮาตัวน้อยเอาบ่ได้โยนคืนเด้อจ้า
You go again. Take a back.
เย่เออไปแล้วพี่น้อง
Think you can.
ฮะ
I do something.
โอเคพี่น้อง โอ้ snapper พี่น้อง snapper ตัวน้อย เอาบ่ได้แน่จ้ะตัวน้อยตัวน้อย No
Little down.
no take.
Too small.
Yeah, too small. เอาบ่ได้เด้อจ้าเด้อ
คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอีสานพาแซ่บแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งปิงๆเด้อจ้าสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ามีหลากหลายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ขอให้พี่น้องบ่เจ็บบ่จนลาภล้นพ้นภัยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย